สวัสดีครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรามาเก็บตกเบื้องหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บุกไปชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของเจดอนซานโชกันอย่างต่อเนื่องไปเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แกก็เป็นคนทำประตูชัยให้แมนยูไนเต็ดนะครับ บุกไปเชือดจิ้งจอกสยามถึง King Power Stadium หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ นี่คือการทำประตูที่สองในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับจากการลงสนามไปทั้งหมดห้าเกมนะครับสองประตูเนี่ยมันคือตัวเลขที่เกือบจะเป็นตัวเลขเดียวกับการยิงได้ทั้งหมดของเมื่อซีซั่นที่แล้วในพรีเมียร์ลีกของซานโชเลยนะครับ เพราะว่าปีก่อนเนี่ยเขายิงไป สาม ประตูเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าปีนี้ออกสตาร์ทซีซั่นได้ร้ายกาจร้อนแรงจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ฟอร์มช่วง pre-season นะ เพราะว่าช่วงอ่ะขออภัยไม่ใช่แค่ฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลนะ เพราะช่วง pre-season เขาก็ฟอร์มดีนะครับ ถามว่าเหตุผลใดฮะที่ทำให้เจดอนซานโชถึงได้แกร่งแล้วก็กลับมาเล่นได้ดีแบบนี้นะครับ เอริกเทนฮากเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ในหลังเกมนะครับ หลังเกมที่ King Power Stadium เนี่ยเขาบอกว่าเจดอนซานโชเนี่ยรู้ดีนะครับว่าเขาเนี่ย physical ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่และยังรับมือกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นบอลที่ใช้ physical เยอะมากเขาเลยมีการ invest กับ physical มากกว่าเดิมก็คือมีการไปอัปเกรดเรื่องของสภาพร่างกายมานะครับและทำความเข้าใจกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ดีกว่าเดิมได้ดีกว่าเมื่อซีซั่นที่แล้วและนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นได้ดีกว่าเดิมนะครับและมีผลงานเป็นรูปธรรมจับต้องได้ตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเลยนะครับกับการยิงไปแล้วสองประตูอย่างไรก็ตามครับเอริกเทนฮากเนี่ยเขายังไม่ ไม่เรียกว่าพอใจกับผลงานของเจดอนซานโช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเนื่องจากรู้สึกว่าลูกทีมรายนี้นะครับมีศักยภาพและสามารถเก่งกว่านี้ได้อีกนะฮะนี่คือตัวตนของเอริกเทนฮากอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่า ตอนที่เคยทำงานกับอันโตนีที่อาแจ็กซ์เนี่ยนะครับอ่า อันโตนี่ก็เคยเล่าให้ฟังนะว่าตอนนั้นเขาก็ฟอร์มดีเป็นช่วงที่เขาฟอร์มดีอยู่ช่วงหนึ่งเลยแหละนะครับแต่เทนฮากเนี่ยยังรู้สึกว่าไม่พอใจกับฟอร์มลูกทีมรายนี้ครับพยายามที่จะเข็นให้เก่งกว่านี้อยู่ตลอดเวลาและนี่คือสิ่งที่อันโตนี่เนี่ยประทับใจในตัวเอริกเทนฮากอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือการที่โค้ชเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันตัวเขาจนสามารถเก่งได้แบบทุกวันนี้และได้กลายเป็นนักเตะระดับหนึ่งร้อยล้านยูโรแบบทุกวันนี้นะครับนี่คือเหตุผลที่ เจดอนซานโชเนี่ยกลับมาแกร่งได้ครั้งหนึ่งและดูนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยพอได้แรงผลักดันจากทางด้านของเอริกเทนฮากเนี่ยซานโชจะเก่งกาจกว่าเดิมและก็จะกลับไปเป็นร่างเดิมเหมือนตอนที่อยู่ดอร์ทมุนด์ได้หรือเปล่านะครับรอติดตามกันนะครับก่อนจากกันไปวันนี้เหมือนเดิมครับฝากเอาไว้ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทั้งในช่อง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ของเพื่อนตุ้ยนะครับ